เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับผมจึงใคร่ขออนุญาตอ่านสารนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ครับ เด็กและเยาวชนเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าของประเทศ เป็นพลังในการสร้างสรรค์และกำหนดทิศทางการพัฒนาประเทศในอนาคตให้ก้าวหน้าอย่างมั่นคง การสนับสนุนและส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้เติบโตอย่างมีคุณภาพและมีสุขภาวะที่ดีทางร่างกายทางจิตใจและสติปัญญารวมทั้งมีโอกาสที่จะได้รับการศึกษาเพิ่มพูนทักษะการดำเนินชีวิตในยุคใหม่ จึงเป็นสิ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญเพื่อให้มั่นใจว่าเด็กและเยาวชนจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพเป็นคนมีวินัยมีคุณธรรมจริยธรรมและมีความภูมิใจในความเป็นชาติให้เด็กและเยาวชนทุกคนได้ตระหนักถึงคุณค่าของตนเองเพื่อเรียนรู้โอกาสที่เข้ามาในชีวิตสามารถ เลือกที่จะคิดเลือกที่จะทำและเลือกที่จะวาดอนาคตของตนเองในแบบที่ต้องการเพื่อสร้างคุณค่าและความภาคภูมิใจในตนเองและครอบครัวรวมถึงสังคมด้วยนะครับเด็กและเยาวชนทุกคนต้องตั้งใจศึกษาเล่าเรียนแสวงหาความรู้ตลอดเวลา กล้าฝันกล้าคิดกล้าทำมีความเชื่อมั่นในตนเองพร้อมทั้งนำโอกาสและประสบการณ์ไปปรับใช้ในการดำรงชีวิตและพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้นสืบไป
ชี สดุดีพระยาแลผู้กล้า ตามปู่เมสง่าตามชาติประชาชัยภูมิ ฝูงมูลป่าเขาส กษัตริย์แห่งชาติและท่าไหม ดอกกระเจียวงามลือไกล อารยธรรมไทยทวารวดี
พิมาย น้องบุภากลุ่มพิมาย อายุสิบสี่ปีแล้วนะ
อายุสิบสี่ปีมาเลยครับลูก
อยู่ไหนเอ่ย
ยกมือหน่อยเร็ว